สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่ครับเช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 18 มีนาคมนะครับ 2566ตอนนี้อยู่ตลาดทุ่งฟ้าบดแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าก่อนที่เราจะไปชมราคาวัวขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับวันเสาร์หน้านะครับวันที่ 25 นะครับผมจะไปได้มาตลาดวัวนะครับเนื่องจากว่าผมจะไปงานประกวดงัวอยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับพี่น้องครับเชิญชวนพี่น้องชาวงัวเขานะครับผมไปแอลนะครับผมงานประกวดงัวนะครับใครมีงัวลูกผสมบามันงามๆเอาไปลงประกวดได้นะครับพี่น้องครับไปเจอกันที่งานนะครับบูธโชคเนรมิตฟาร์มครับบริการน้ำเชื้อเลยครับผมฝากพี่น้องนะครับผมว่างๆไปเอากันครับผมครับเดี๋ยวมา ชมราคางัวเลยครับผม มาเปิดตัวกับงัว นี่เลยครับงัวขาวนะครับ กู้แม่ลูกอะ เท่าไหร่35,000กู้นี้35,000นะครับ ปูนะครับผมนี่ครับแม่ขาวๆเนี่ยครับผมกู้นี้ แม่สูงประมาณเมตร 50ปุ่นนะครับ มันเป็นลูกผสมนะครับผมมีเลือดเละนี่อยู่ครับ35,000นะครับคู่แรก นี่ครับนะลูกก็ใหญ่ละ แม่ก็ใหญ่แล้วครับผมนี่กู้นี้นะครับ35,000ตัวไหนแฮม นี่กะ ตัวนี้กะ ตัวนี้งัวสาวกะ
สาวอยู่
งัวสาว
ได้3 เดือน 7 วันวันนี้
ได้3 เดือน 7 วันผสมแล้วเนาะ
ผสมแล้ว
ผสมอย่างไว้ใส่ตัวไว้
พ่อพันธุ์
ใส่พ่อพันไว้ตัวใด
55
55ครับสูงประมาณเมตร 40ครับท้ายครับประมาณนี้นะครับนี่ครับ
รับประกันได้เลย
บามันนะครับผมตรวจท้องได้เนาะ
ตรวจได้
ตรวจได้นะครับตรวจท้องได้เนี่ยครับผมแม่สาวท้องแรก
ท้องแรก
ครับผมเนี่ย
ก็ไม่ได้
50,000 ปลายตา
55
55ราคาของอยู่ต่อรองได้เนาะ นี่ครับผม55,000นี่ครับหัว แล้วก็แม่นี้กะ ก็แม่นี้ครับ
36
แม่นี้36,000ครับแม่นี้มาเนาะ
6 เดือนปลายแล้ว
อ๋อแม่นี้6 เดือนปลายครับตรวจท้องได้5ประกันนะครับ140ปลายครับท้ายแม่นี้นะครับ36,000แม่นี้นะครับผม
ตรวจได้เลย
36,000นี่เนาะ ใส่พ่อกลมตัวเหมือนกันเนาะ เนี่ยครับผม3 ตัวนี่ครับ3ชุดนี่ครับนี่ครับงัวชุดนี้ของเนี่ยครับของไอ้น้อยเฮาครับผมพี่น้องสนใจนะครับผมติดต่อมาผมใส่เบอร์โทรไว้ให้ขอบคุณครับไอ้มันๆครับ ขยับเข้ามาชุดนี้ครับไซส์คูณครับพี่น้องครับ อย่างนี้ตัวจะได้ครับสเก้ง
ขายไปยกสี่ขายไปสี่โจครับ
อ๋อขายยกไปแล้วเนาะ จูบไหนที่ยังไม่ได้ขาย
วันนี้ไม่ซื้อกู้นั้น
กู้ไหน
59,000ครับ
กู้นี้กะ
กู้ครับแม่เขียวครับตัวแดง
อ๋อแม่เขียวก็ตัวแดงนะ เข้ามานี่ครับผม แม่นี้นะครับแม่เขียวมุกนี่ครับกับตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับแม่สาวน้อยนะครับผม ซื้อนะครับ ครับตัวนี้เนาะ
ขายใหญ่ๆนะ
แข้งขานี่59,000 59,000นะครับ ราคา59นะครับ กู้นี้นะครับผม
ตัวนั้น21
ตัวแม่ตึงกู้ครับ ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ซาวเอสนี่อย่างอีซาวเอสนะครับผม อย่างนี้ซาวเอสนะครับผมนี่งัวสาวงัวสื่อน้อย
ตัวนี้47,000
กู้นี้47,000ครับเนี่ยลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะนี้นะครับ47,000กู้นี้นะครับ ผม นี่กู้นี้ครับ หมูนี่ขายหมดแล้วเนาะ ฮะ ตัวนี้15ตัวนี้15,000ตัวนี้15,000ครับผมนี่ นี่ครับผม ตัวนี้15,000นี่นะครับชุดนี้ แต่ชุดนี้เปิ้นยกขายไปแล้วนะครับนี่ยกขายไปแล้วกับป่านี่
เริ่มสองตัว
อ๋อเดี๋ยวสองตัว ครับ ชุดนี้นะครับของเซเก้งนะครับ พี่น้องครับนี่ชุดนี้นะครับของเซเก้งนี่ครับนะครับเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไว้ให้ครับเปิงใจโทรหาเซเก้งได้เลยครับผม เนี่ย ชุดนี้นะครับป๋าเหลือกู้ไหนป๋า
เรือกู้ ตัวดำก้มใหญ่ๆ
ตัวดำเนี่ย
ครับ25ครับ
ครับตัวนี้เหรอ เหลือกู้นี้นะครับ ตัวนี้ตัวขาวนี่ตัวไหน
สองตัวหน้า25
อ๋อสองตัวนี้25ครับนี่นะกู้นี้นะครับผม
ตัวนี้ก็ตัวเลิกขายไปแล้ว
กู้นี้เปิ้ลขายไปแล้วนะครับชุดนี้ยกขายไปแล้วนี่ครับจะลองว่าปลาเจียนเขาครับผมพี่น้องสนใจโทรมานะครับผมต่อรองได้ขอบคุณครับมัน มาพอนี่ครับ ซื้อสาว มาพอตัวนี้ครับผมนี่หัวสูงประมาณ140ตัวใดครับนี่ลุงตัวใด
ฮะ
ราคามันตัวใดเนี่ย
25
25 25,000ครับพี่น้องครับ
ห้องอยู่โตกันได้
งัวสาวงัวห้องอยู่ตัวกันได้มีกี่ตัวครับ
ตัวเดียวด้วยกัน
ตัวเดียวเนี่ยเอานี่นะครับ25,000ต่อรองได้ครับผมนี่ตัวนี้25,000นะครับงัวสาวอยู่ อันนี้เจ้าของเพื่อนเจ้าของ ชื่ออย่างครับผม
สักครับ
ซัก
ครับ
เบอร์โทรครับเบอร์โทร
087
087
180
180
3674
3674
ครับ
ผมจำมาได้นะครับ มันมาเหมือนครับผมขอบคุณครับมันครับผมนี่25,000เพิ่งใจโทรมาเนอะพี่น้องมาต่อรองเอาขอบคุณครับ มากลางๆนี่ครับพี่น้องครับ มาแม่มุกนี่ครับเอาตัวไหนตัวไหนพ่อ
30ปลายหน่อย
30ปลายน้อยนะครับ สาวเนาะ
สาวสาวเขี้ยว
งัวสาวเขี้ยวประทายครับใหญ่ครับแข้งขาใหญ่
จะผสมแล้วเนอะ
แข้งขาใหญ่ครับผมหลังดีแข้งขาใหญ่ลำตัวงามครับมามั่น30,000ปลายน้อย
33,000
33,000ราคาต่อรองได้เนาะ ราคาห้องอยู่ต่อรองได้เดี๋ยวตัวไหนแหมนี่เหรอ
นี่ก็ใช่
แดงแดงนี่ตัวไหน
แดงนี่30,000ปลาย
แดงนี้30,000ปลาย แดงนี้ก็30,000ปลายครับ สาวน้อยแดง
แดง
สาวน้อยแดงครับ อันนี้ก็30,000ปลายครับ นี่30,000ปลาย นี่นะครับ นี่เหรอ อันนี้สาวปลายครับผม
ปลาย28
28ชุดนี้นะครับต่อรองได้เนอะราคาครับ ต่อรองได้ต่อรองได้ตัวนี้ทำตัวกะ
มา30ปลายหน่อย
ตัวนั้นสามตัวนี้เท่าไหร่
32
ตัวนี้32,000ครับ
โง่คำนั่น
เนี่ยตัวนี้32,000เนี่ยครับผม ชุดนี้นะครับ32,000ตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ พี่น้องเปิงใจนะครับ นี่โทรมาหาพ่อคำนะครับผมเนี่ย พี่น้องเปิงใจครับโทรมาผมใส่เบอร์โทรไปเถอะ ต่อรองได้นะครับผมขอบคุณครับป้อมันๆครับ
งามเออนี่กัน
มาพอสาวชุดนี้ครับ
เออ
กู้นี้ตัวนี้เท่าไหร่
27กึ่ง
27เกิงราคาต่อรองได้อยู่
เออ
27เกิงต่อรองได้อยู่นะครับ ตัวแรกเอาตัวขาวนี่เหรอ ตัวนี้16เกิงนะครับผมไซส์ขุนอ่ะเนี่ย16เกิง27เกิงกู้นี้นะครับพี่น้องครับ เพิ่งใจกัน มาพอตัวโทรมาต่อรองได้นะครับ ผมนี่เจ้าของมาครับผมลุงวินท่าเมืองลึกครับพี่น้องเพิ่งใจก็โทรมาหาลุงวินเนอะครับ มาต่อรองเอา ครับผมเนี่ย สาวไปครับ เนี่ยครับผมเพิ่งใจขอบคุณครับมันๆเนอะ ครับผมครับผมนี่
ก็มัน
ขยับมานี่ครับ
เจ้ามันไหมกัน
หนุ่มหนุ่มเหลือตัวเดียวเนี่ย งอปูตัวไหน24เกิงพี่น้องครับราคา24เกิงนะครับงอปูตัวใหญ่แล้วนะครับ น้ำหนักประมาณน่าจะ200โลได้อยู่ครับตัวนี้ ใกล้เคียง ใกล้เคียงประมาณ ครับ ตัวเดียวเนี่ย24เกิง เนี่ยของลุงจักเนาะตัวนี้ของลุงจักครับพี่น้องเปิงใจผมใส่เบอร์ไปเถอะโทรมาหาลุงจักมาต่อรองเอาครับมันๆครับ มากู้นี้นะครับ กู้แม่ลูกนะครับพี่น้องครับนี่ แม่
ลูกแม่
ลูกแม่นะครับผมนี่
ลูกได้ 2 เดือนปลาย
ลูกแม่2 เดือนครับ2 เดือนไปหน่อย แม่ลูกแม่ครับ แม่สูงเมตร 40กว่าครับผม
ลูกแรก
เนี่ยลูก แรก เนี่ย
ลูกนี้ห้อง50,000ครับ
กู้นี้ห้องอยู่50,000
ครับ
50,000ครับ ราคาต่อรองได้
ครับ ลูกแม่
ลูกแม่ครับ50,000ราคาต่อรองได้นี่นะครับผม ลูกแม่แม่ลูกแม่ งัวของไอล่าครับผมจำรูนฟาร์มพี่น้องเปิงใจโทรมาหาไอล่าครับ
ต่อกันได้อยู่
ติดต่อมาต่อรองได้ขอบคุณครับไอ้มันๆครับ
ครับผม
มาพอกู้นี้นะครับกู้แม่ลูกแม่โอ้ยกู้แม่ลูกปู้นะครับ เจ้าของเพิ่งไปกินข้าวนะครับ ของไอ้รันนะครับ ผม ผมถ่ายให้เลยนะครับเดี๋ยวใส่เบอร์โทรไปให้ครับเปิงใจกับมาพอตัวนะครับ ผม เปิงใจกับมาพอตัวมาต่อรองมาได้นะครับ มันย้อนแสงนะครับ มาฝั่งนี้ครับนี่ นี่ครับแม่หนาๆใหญ่สูงประมาณเมตร 40นะครับ ลูกมันเป็นลูกปูนะครับ ผมนี่ลูกก็ใหญ่แล้วครับ ผมประมาณ4 เดือนได้แล้วครับ หกตัวใดก็ 63,000ครับราคาบนห้องอยู่นะครับพี่น้องสนใจนะครับผมใส่เบอร์ไว้ให้นะครับไอ้รันนะครับ ไปครับ มาพองัวไซขุนครับงัวเข้าขุนนะครับ กู้อีกนะครับกล้ามันเท่าไหร่ผม เพราะว่านะครับ ผมเนี่ย ผมถ่ายไว้ฮื้อนะครับ ผมถ่ายใส่ฮื้อใส่เบอร์ไว้ฮื้อตัวให้ดันปึกโทรมาหาพวกเรานะครับเด้อ นี่ครับในเยี่ยครับไซขุนครับ อันนี้ของลุงนบนะครับ กู้นี้แม่นเหรอ กู้นั้นมาใจคือกู้นี้นะครับ ของลุงนบครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ไว้ฮื้อถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาหาลุงนบเนอะครับลุงนบมาอยู่ครับ ผมใส่เบอร์ไว้ฮื้อเลยลุงนบครับผมนี่คู่นี้นะครับ นี่ ครับ ขยับเข้ามานี่ครับ สาวน้อยครับ ของลุงยุทธตัวเดียวเนี่ยเท่าไหร่ครับลุงยุทธเนี่ย
ตัวเดียวครับ 30,000 30,000
30,000ราคาห้องอยู่ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับ สาวน้อยครับบามันเนื้อตัวดีๆครับ
ปิดเมฆไปแล้ว
ต่อรองได้อยู่ ปิดแม่ไปแล้วครับ30,000นี่เจ้าของวัว ลุงยุทธครับ
ครับผม
พี่น้องเพิ่งใจโทรมาเนอะมาต่อรองเราขอบคุณครับมันๆครับ
ครับ แม่ซื้อนี่ตัวเดียว
พี่น้องครับขยับเข้ามาทางในแม่ซื้อนี่ครับ แม่ซื้อแดงนี่ครับ นี่ตัวนี้นะครับเท่าไรลุงสอน
30,000
30,000นะครับ30,000ครับ ราคาห้องอยู่ ต่อรองได้ นี่ครับ ราคา 30,000นะครับ ห้องอยู่ครับ ต่อรองได้ครับผมนี่ สีแจนะครับ นี่ครับมันนี่มาได้ครับผมใน30,000ต่อรองได้ครับผม สูงประมาณเมตร 30ไปหาเมตร 40บ่เกินนี้ครับ นี่เจ้าของวัวครับผม ลุงสอนครับพี่น้องเพิ่งใจโทรมาเนอะขอบคุณครับมัน
ของตัว30,000
มาพอนี่นะครับ ถ้าจะแบงนะครับ พี่น้องครับเนื้อแน่นๆครับดำๆนี่ สูงเมตร 40มีแน่นอนท้ายนะครับหนาๆนี่ครับ สาย ผสมยุโรปครับเนี่ยเนื้อนะครับ นี่นะครับ ตัวที่สองนะครับ ผมสูงไล่เลี่ยกันครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับนะตัวนี้บีบนะครับ
บีบสองตัว
บีบสองครับผมเนี่ยตัวนี้สูงเมตร 40แน่นอนครับ มีแน่นอนท้ายครับ เนี่ย หนาใหญ่ตัวละเท่าไหร่ครับลุงเสา
ของตัว30,000
ของตัว 30,000 ราคาตัว30,000ห้องนะครับ
ต่อได้อยู่
พี่น้องครับต่อได้นะครับ บีบนะครับ ผมบีบ นี่ครับผม เนื้อหนาๆนะครับยาวๆ ตัว30,000ต่อรองได้อยู่นะครับ สูงกับประมาณเมตร 40สนใจนะครับ เปิงใจก็ มาพอตัวครับโทรมาต่อรองเขาครับนี่ครับเจ้าของวัวลุงเสาครับ พี่น้องสนใจโทรมาเนอะใส่เบอร์ไปเถอะขอบคุณครับมัน
ด่วนสตอด่วนสตอ
ขยับมาในเนี่ยครับ แม่ลูกนี่
50,000 ปลายครับ
50,000 ปลายลูกตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับ มันเกิดได้เดือนหรือยังเนี่ย
ได้เดือนนะ
ได้เดือนเนาะ ได้เดือนครับผม ลูกเนี่ยลูกมันกำลังเกิดนะครับ 50,000 ปลายครับบามันนะครับ ผมท้ายสูงกว่าเมตร 40ครับแม่ มีครับเมตร 40ปลายครับ สไตล์บามันนี่ครับ
ของแงมก็ดึก
มา50,000ปลายครับ แล้วนี่เหรอ นี่ก็ตัวใดก็
นี่กำลังผสม
อันนี้กำลังผสม
ครับ 60,000ครับ
ห้อง 60,000ครับ อันนี้กับบามันนะครับ หัวโล้น สูงเมตร 45มีครับ ท้ายกำลังผสมไปนะครับ ห้อง 60,000นะครับเนี่ยครับ ห้อง 60,000ลำตัวยาวๆอันนี้เหรอ ตัวนี้ 45,000ครับ สาวโบดเนาะ สาวโบดครับ หัวโล้นครับ แข้งขาใหญ่ๆครับ สูงกับประมาณเมตร 40ครับ ท้ายประมาณนี้ ไล่ๆกัน45,000ตัวนี้นะครับผม เนี่ย
อันนี้ของ31,000
อันนี้30,000ครับ สาวบามันครับ30,000สูงประมาณเมตร 30ครับ ประมาณนี้นะครับ31ตัวนี้เหรอ
ครับอันนี้30,000ปลายเหมือนกันครับ
30,000 ปลายเหมือนกันครับครับเอาชุดนี้นะครับ พี่น้องเปิงใจก็นี่ครับติดต่อมาครับไอแผนเฮาครับผม
คุณ
เอากู้พูดแม่นมา
อ๋อน่าขายแล้วครับกู้ยังขายแล้ว
อ๋อตัวนี้เหรอ
งัวงามๆอยู่ตรงเพศล่ะ
ตัวนี้ตัวไหน
อันนี้35,000
อันนี้ก็35,000
35,000เอาไปเลยเนาะเอาไปเอาไป
ครับผม นี่ อันนี้ก็35,000ครับต่อรองได้นะครับ ผมประมาณ งัวไอแผ่นเฮาครับพี่น้องเปิงใจโทรมาเนอะใส่เบอร์ไอแผ่นมาให้ขอบคุณครับไอ้มัน
ครับผม
พอถ่ายให้พอนะครับ ผมอันนี้เพิ่นขายไปแล้วนะครับ ผม ลูกมันตัวแม่ตัวปูไอ้
ลูกตัวปูครับ
ลูกตัวปูครับ โอ้ใหญ่ครับ ผมอ๋อ แม่ใหญ่ขนาดครับ สูงโคตรโทษท้ายนี่160ปลายครับ เนี่ยครับ ลูกมัน ลูก68ครับลูก31
เดี๋ยวกันเนอะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไอ้
มาแจ้กะ
อย่างก็ ลืมไปแล้วครับ
หน้าตามันโลโจ้ หน้าตาครับ อันนี้เป็นขายไปแล้วครับ ลูกตัวปูนะครับ ถ่ายให้ชมมาได้ครับ
แกบุกเก้าอ่ะ
ถ่ายให้ชมมาได้นะครับ ผมนะ ถ่ายให้ชมครับ แม่ใหญ่ ลูกมันก็สมแม่มันนะครับ ผมใหญ่ขนาด ครับผม ว่ากู้นี้ตัวไหน นี่ครับ กู้นี้นะครับ32,000ห้องอยู่
เป็นได้อยู่
ห้องอยู่นะครับ 32,000
32 เป็นได้อยู่
ห้องอยู่ตัวนี้25ครับ นี่ครับห้องอยู่ วันนี้ผมมาขายน้อยนะครับ มาสายนะครับ พี่น้องครับเพิ่นขายไปนักแล้วนะครับ โล่งแล้วนะครับห้องอยู่ครับ20 ปลายครับ
งามงามมา15เด้อ
อ๋อตั้งไหนพวกกะ อ๋อ
ตัวแดง18
ตัวขาว15ตัวแดง18ตั้งไหนนี่ครับมาพอนี่ครับ นี่ ตัวขาว15ตัวแดง18ครับ ตัวแม่ เนี่ยครับ ชุดนี้กู้นี้นะครับ ของพ่อกำนันแดงเขานะครับผม พี่น้องสนใจครับ โทรมาเนอะมาต่อรองได้ครับผมมาปึงใจมาดูตัวได้
กูตั้งเรื่อง
ครับผมขอบคุณครับพ่อมันๆครับ
ครับผมครับ
ใช้ตัวไหน
ตัวนี้ตัวกับตัวน้อยครับตัว
ตัวนี้เหรอมาขยับมานี่ครับ ตัวไหนครับไอ้มุ้ยสาวนี่
สาวป่ายครับ
สาวไปสาวสามเครื่องครับ ราคาห้องอยู่
เจอะไรไม่ใช่
มันแจแล้วนะครับ สูงประมาณ1.30 เมตรครับสาวสามเครื่องพอฟังครับผม สาวสามเครื่องต่อรองได้นะเนาะครับเอาตัวน้อยนี่เหรอ ตัวนี้หมื่นปลายครับ
18เกินครับ
18เกินครับมาถึง20,000ครับ ตัวนี้ครับพี่น้องครับเนี่ย นี่ครับผม พี่น้องเปิงใจเนอะนี่มาหาไอ้มุ้ยครับผมเปิงใจโทรมาหาไอ้มุ้ยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขยับเข้ามาทางกลางครับ ตัวนี้มันเนาะ มันประมาณ3 เดือนไปนะครับ อันนี้ตัวท้องได้อยู่นะครับ3 เดือน สูงก็ประมาณ1.40 เมตรก็ได้ครับ ตัวนี้ตัวแรก
20,000ปลายครับ
20,000ปลายครับงัวขาวนะครับ พี่น้องครับ กระสดอยู่ครับ29,000ตัวแรกนะครับมา ตัวสอง
งัวสาว
มางัวสาวครับสูง104 150นะครับท้ายตัวนี้ตัวไหนครับ
30,000ปลายนะครับ
ตัวนี้30,000ปลายนะครับเอาต่อรองได้อยู่นะครับ ราคาหมูนี้ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ผสมแล้วครับ
ตัวนี้ผสมแล้วตัวไหนครับ
40,000ปลายครับ
ตัวนี้40,000ปลายครับผมนี่ ผสมแล้วครับ ผสม31 150มีครับตัวนี้ นี่ครับชุดนี้นะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ตัวครับ บามันเทานะครับผมเทาโบด
ตัวนี้ค่ายผสมเนาะแต่ว่าผสมเบิดแล้ว
ครับผม
พอดีลูกมันเกิดมาแล้วก็หมาโคบคอมาครับ
โอ้ครับเทาโบดตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้42,000ครับ
42,000ครับผมนาๆครับสไตล์บามันครับสูงเมตรเกือบ1.50 เมตรนะครับท้าย นี่นะครับชุดนี้นะครับนี่เจ้าของวัวครับ
สวัสดีครับ
เสียเจเฮาครับพี่น้องเปิงใจโทรมาเด้อใส่เบอร์ไว้เฮือมาพอตัวมาต่อรองเอา ขอบคุณครับผมมัน
ขอบคุณครับ
สามปลาย
มาพอบามันตัวนี้ครับตีเบอร์แล้วครับAO นะครับผม B585เนี่ย30,000ปลายกะ30,000ปลายครับผมเนี่ยบามันตัวนี้นะครับห้อง38,000ห้องอยู่ครับ บามันนะครับ มีเบอร์ มีเบอร์ครับมีเบอร์บามันตัวนี้นะครับผม ต่อรองได้
ฟันสองลิตร
ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรอง
30,000ปลายครับผมนี่เจ้าของงัวครับผมลุงเจิมครับ เบอร์โทรเบอร์เก่าอ่ะ
ครับ
เบอร์เก่าอ่ะพี่น้องสนใจโทรมาเนอะใส่เบอร์ไว้ให้ครับผมขอบคุณครับประมาณ
มัน
มาพอนี่นะครับ ผมแม่มานนะครับ ผม ตัวนี้มานนะครับ หัวโล้นนะครับ โบดนะครับ ผสมช็อกโกแลตนะครับ ผม เนี่ยครับสูงประมาณ1.40 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ 38,000กะ ตัวใดก็ ตัวใดครับ นี่ 38,000ครับราคานี่ครับผสมตัวนี้ครับ ผสมช็อกโกแลตนะครับผม เดือน8 5วันที่5เดือน8นะครับผมตอนนี้ก็ โอ้7 เดือนแล้วครับผม7-8 เดือนนะครับ 38,000นะครับผม สนใจนะครับพี่น้องปึงใจกับโทรมาเนอะลุงอ้ายเนาะ นี่นะเจ้าของวัวนี่ ของลุงอ้ายครับปึงใจกับโทรมาดูตัวมาต่อรองครับผม ต่อรองได้อยู่ขอบคุณครับผมมัน
50,000ตัว25
มากู้นี้ครับผมกู้นี้50,000ตัว25ครับ นี่ครับผม ตัว25,000ครับงัวแม่นะครับตึงกู้ครับ ออกดำครับออกเหลืองแดงครับนี่ สูงประมาณ1.30 เมตรนะครับ ตัว25ครับพอฟังครับพอซื้อ พอเลี้ยง นี่กู้นี้นะครับ จุบแรกนะครับจุบนี้ลบไปขายหมดแล้วกะจุบน้อยเนี่ย
โอ้นี่ของคุณทำอันนี้
อ๋อของปาล์มทำ อ๋อปุ่น กู้แม่ลูกนี้เท่าไหร่ก็
สอง
กู้แม่ลูกนี้42,000ลูกปูเนาะ
ลูกปู
กู้แม่นี้กู้แม่ลูกนี้42,000นี่ครับลูกมันนะครับ ลูกปูนะครับโอ้โหลูกแดงดีขนาดครับนี่ครับ42,000ราคานะครับกู้นี้42,000ลูกแดงดีครับผม42,000ครับ นี่นะครับผม ราคา นี่เจ้าของงัวครับ ป่าพงครับผมพี่น้องคนใจโทรมาเด้อใส่เบอร์ไปเถอะขอบคุณครับมันๆครับ
ตัวนี้33,000
ครับผม มาชุดนี้เข้าขุนนะครับ หนุ่มหมูน้อยเข้าขุนนะครับกู้นี้33,000เนาะ กู้นี้33,000ครับนี่งามๆครับไซส์ลอยเข้าขุนครับน้องครับเนี่ย นี่ครับ งัวประมาณ6 เดือนครับนี่กู้นี้นะครับไซส์เข้าขุนนะครับ6-7 เดือนกู้นี้33,000นะครับกู้ปูเนี่ยกู้นี้แล้วครับ
นี่15,000ครับ
ตัวนี้15,000ตัวนี้เท่าไหร่ หมื่นตัวนี้17,000นะครับตัวนี้17,000อันนี้ตัวแม่นะครับ นี่ตัวนี้15,000ครับชุดนี้ นี่เจ้าของวัวครับผม ฝากบุญธรรมเอาครับพี่น้องเปิงใจครับโทรมาเนอะใส่เบอร์ไปเถอะมาดูตัวต่อรองเอา
คุณทำคนเดิม
ครับขอบคุณครับมันๆครับ มาพอตัวนี้ครับ ได้ผสมหรือยัง
ยัง
ยังไม่ได้ผสมงัวสาวอยู่เนาะ สูงเม็ดประมาณ1.50 เมตรครับ ท้องว่างนะครับสาวเท่าใดครับ
39ครับ
39,000ครับผม39,000ครับนี่พี่น้องครับบามัน39,000ใหญ่ๆครับ150ปุ่นนะ ใหญ่ๆใหญ่ๆนี่150ครับ นี่ครับเจ้าของวัวครับผมพ่อทองครับ ลุงทองพี่น้องเปิงใจนี่โทรมาเนอะมีตัวนี้นะครับมาต่อรองเอาครับผมขอบคุณครับพ่อมันมาเนอะนี่ครับใหญ่ๆครับตัวนี้ ครับ แม่เปียวนะครับเนี่ยแม่เปียวนะครับนี่ของลุงคำนะครับไปกินข้าวราคาจะได้บ่หูใส่เบอร์ไว้ฮื้อโทรมาถามเอาเนอะ ครับผมใส่เบอร์ไว้ฮื้อนะครับเจ้าของไปกินข้าวเนี่ย ของลุงคำ นี่ครับเปิงใจก็โทรมาถามมันเอาเนอะครับเนี่ย นี่ครับผม ราคาจะได้บ่หูครับมาเอาตัวนี้หัวร่มนี่จะได้32 32,000ครับ
จะได้เดือนวันที่23เนี่ย
จะได้เดือนวันที่23ผสมแล้วครับผม เนี่ยครับโลโก้นะครับสูงกว่า1.50 มปุ่นนะ หัวโล้นนะครับผมเนี่ย ตัวนี้นะครับนี่เจ้าของงัวครับผม ไอเพียนนะครับพี่น้องเปิงใจก็โทรมาเนอะมาต่อรองเอาขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผม
มาพอปิดท้ายครับเล่ตัวปูนี่นะครับผมชาโลเล่นะครับโอ้ ในใหญ่ต่างๆครับตัวนี้15เกลืองครับ นี่ครับตัวปูนะครับ เนี่ยครับ ชาโลเล่นะครับโอ้หนาดีขนาดครับพี่น้องครับ15,500ครับ ราคาครับมาเนี่ยครับผม เนี่ยครับตัวปูเนี่ยครับโอ้โหเหมาะครับผมอ่ะเนี่ย อันนี้เจ้าของงัวครับ ลุงพลคนโก้คนเดิมของเรานี่ครับเบอร์พลครับพี่น้องเปิงใจโทรมาเนอะขอบคุณครับ พี่น้องครับมายังมีอีกครับหนึ่งตัวครับ บามันหัวโล้นใหญ่ๆยาวๆครับสูง1.50 มกว่าครับใส่แล้วครับผสมแล้วแจ็คพอต100 ล้านครับ นี่ครับ
วันที่20
ผสมแจ็คพอต100 ล้านครับ วันที่20 กุมภาครับผม จะได้เดือนแล้วครับผมเอา67,000ครับ ห้องอยู่67,000ครับพี่น้องสนใจนะครับผมมาดูตัวมา ต่อรองได้นะครับผมนี่ นะครับเจ้าของครับผมช่างดีครับพี่น้องเปิงใจก็โทรมาเนอะมา พอตัวมาดูครับมาต่อรองเอาครับผมใหญ่ๆประมาณยาวๆเอา อันนี้ครับผมขอบคุณครับมันๆครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็ เท่าที่สังเกตดูก็ได้ซื้อได้ขายกันอยู่นะครับงัวกันหนาอยู่แต่ว่าเพิ่งขายไปนักนะครับขายไปเจ้าแล้วผมมาสายนะครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศ ก็ประมาณนี้ครับ ในตลาดงัวนะครับพี่น้องครับเนี่ย ครับผมก็ราคาก็ประมาณนี้ครับพี่น้องก็พิจารณานะครับผม นี่ครับผม อย่างไรก็ไปลืมนะพี่น้องฝากประชาสัมพันธ์ครับผมเนี่ย นะครับ ผมอยู่โซนกลางนะครับ พี่น้องครับ เนี่ย เพราะว่าวันนี้เปิ้นขายงัวไปนักแล้วนะครับ ผมมาสายนะครับ เพราะว่าติดงานติดอย่างอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้ดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างเก่าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ